ตอนนี้นะคะหูบรรยากาศ ดีมาก เรากำลังที่จะเดินทาง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปม่อนกิ่วม่วงเราออกจากตัวเมืองมาแล้ว
เนาะ ใช่ แล้วก็จะไปที่สปันต่อนะคะ
ระหว่างทางที่ไปนี่ก็จะมีต้นไม้ข้างทางเนี่ยร่มรื่นมาก
อันนี้คือต้นสักต้นสัก
นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเนาะต่อนะคะ
เราก็เดินทางมาถึงที่ม่อนกิ่วม่วง ระวังลูกเดี๋ยวโดนกระจกไหนพาเพื่อนๆไปดูซิ
โอ้ย
ไปดูวิวซินี่ดู นี่วิวสวย
ออกมานี่เร็ว
สวยไหม นี่ดู
ว้าลงมาสิ อุ้ย
ว้าวดูพี่อ๋อง ม่อนกิ่วม่วง วิวสวยๆเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ภาษาเหนือเขาว่าอะไรนะ
อืม
งามแต่แต่จ้า
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
ดูแม่ถ่ายรูปใหญ่เลยไม่สนใจใครเลยอ่ะ
ฮ่า
วิวดีไหมเย็นมากเลยอ่ะ
หนาว เดี๋ยว ม่อนกิ่ว
นอกจากนั้นแล้วยังมีข้างในนะครับ นี่บรรยากาศภายในนี่ ถ้าเกิดแบบคือเหมาะกับว่ามาถ่ายรูปนั่งชิลๆวิวสวยอ่ะลงไปสิคะลองรับดูถ้าไม่อย่างนั้นก็แค่กิ้งลงไป500 เมตร ดูพี่อ๋องพี่อ๋องว้าว
กิโลเมตรหนึ่งอะประมาณ
ไอ้ยะลงได้อ่ะโอ้เชือกรับน้ำหนักไหวอยู่
อุ้ยป้าไหวจริงปะเนี่ยอ่ะมาถ่ายรูปให้แม่หน่อยเร็ว
วิวสวย
ถ่ายมือถือด้วยนะ
อ้าวเชือกดังแกรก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 เชือกกรอบปะเนี่ย
ไปแล้วดูสิ
ดูพี่อ๋อง เอามาถ่ายรูปกับแม่ไปรูป
ไม่เอาไม่เอา
เอา
พอแล้วพอ
นี่เป็นวิวข้างนอก
ป๊าถ่ายรูปให้แม่หน่อยเร็ว
สวยงามมาก หน้าก็จะดำๆนิดนึงแต่วิวข้างนอกนี่สวยมากนะ ไปดูวิว
นี่ดู ที่เรานั่งกัน
<laughs> ตกได้นะเนี่ย
อย่าดู
ตกได้ไหม
มาเดี๋ยวหนู
หนี
ถือกล้องดู
อ๋อ
<laughs>
ไปก่อนเร็ว
หนีป้าไปแล้วเนี่ย
ทิ้งวางไปเลย
คุณแม่ก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนี่ นี่โอ้ย เชิญชวนนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวน่านก็ต้องไม่พลาดที่แถวม่อนกิ่วม่วง นะครับมันก็จะมีเป็นร้านกาแฟนะครับ
แล้วก็วิว
แล้วก็วิวสวยๆแบบนี้ แล้วถ้าดูไกลๆตรงนู้นน่ะน้องอ๋องปาว่ามันไม่ได้น้องๆน้องๆภูเขาไฟฟูจิไหม
ใช่
เนาะที่แบบมันมีภูเขาแล้วข้างบนมันมีแบบ ไม่อะไรนะขาวๆหมอกเนี่ย
แม่
นั่นน่ะสวยมากเลยอ่ะ
ฟูต้องเรียกว่าฟูจิสอง
ฟูจิ2เลยเหรอ ใช่ไหม นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศคนที่มาแบบถ่ายรูปนะครับ
ดูสิ
ถ้าแบบไม่ได้แบบมาแบบ slow life ก็กินกาแฟจิบชา กินเบเกอรี่อร่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปที่ภูเขาตรงนั้นแหละ
แล้วก็มาที่นี่ นะแล้วก็
แล้วดูตรงนี้
นี่มันนอนนี่นอนบนแค่นี่เย็นเย็นลมตอนนี้เหยียบเย็นสบายมากช่วงเช้าประมาณสักตอนนี้
แล้ว ดูตะข่าย
แสงประมาณสักช่วง9 โมง 10 โมงดีๆมากเลย
นี่ ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยอ่ะยังรู้สึก
ดูแม่สิแม่ก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยอ่ะถูกใจมาก
ถ่ายรูปไม่หยุดเลย <laughs> ติดใจ นี่
ชอบไหมครับน้อง
ชอบ
ชอบอยู่นี่นะเดี๋ยวป้าค่อยมารับนะ
ไม่เอา
<laughs>
โอ๊ย
พอขึ้นมาชั้นบน ก็จะเป็นวิวอีกแบบนึงครับ นี่ ข้างหน้าร้านก็จะมีที่จอดรถให้ นี่ ไอแม็กนะครับ นี่ คุณแม่ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
มาออกมา
เดี๋ยวให้น้องอ๋องถ่ายให้แม่กับป๊าบ้างเอาเร็ว ไปพอแล้วลูก
ยังเอาอีก
เราไปสถานีต่อไปแล้ว
ไป นะ
ระวังโดนน้องเขาลูก เดี๋ยวโดนกระจก เล่นแรงจังเลย ไปแล้วนะ
ไป ไม่โดนเกือบ
บ๊ายบาย
ไป